สมมตินะครับคือเราชอบผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยแล้วก็ แบบบางทีคือเราไม่กล้าเข้าไปหาเขาอย่างเงี้ยถึงแม้ว่าเราจะเคยบอกว่าชอบเขาไปแล้วก็ตามคือคุณหมอคิดว่าควรทำไงดีฮะ
ไอ้ที่ไม่กล้าไปหาเขาเนี่ยทั้งที่เคยบอกว่าชอบเขาเนี่ยทำไมตอนนั้นไม่กล้าไปหาเขาเขาใกล้มีรอบเดือนได้ยังไง เอานี่จริงๆนะที่ถามไปเพราะอย่างนี้นะครับน้องๆผู้ชายจะต้องรู้ว่าเวลาจะไปจีบสาวๆเนี่ยต้องดูนะครับต้องดูทิศทางดูทางหนีทีไล่นะครับแล้วต้องดูว่าตอนนั้นเป็นอยู่ในช่วงใดของรอบเดือนเธอ เพราะผู้หญิงเนี่ยพอเริ่มมีประจำเดือนปุ๊บเนี่ยฮอร์โมนเพศหญิงจะเริ่มขึ้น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 พอถึงกลางรอบเดือนเนี่ยฮอร์โมนเพศหญิงจะสูงสุด ฮอร์โมนเพศหญิงเนี่ยเป็นฮอร์โมนความรัก นั้นถ้าเกิดไปบอกขอความรักตอนช่วงกลางรอบเดือนที่เธอกำลังอารมณ์ดีเนี่ยนะตอนนั้นพูดอะไรก็น่ารักไปหมด พอหลังจากไข่ตกไปแล้วนะครับประจำเดือนมันเริ่มใกล้ๆจะมาตอนนั้นฮอร์โมนเริ่มใกล้ๆจะเพี้ยนยิ่งใกล้จะมีประจำเดือนยิ่งเริ่มเพี้ยนเท่าไหร่ตอนนั้นถ้าไปขอความรักนะโดน5มือหลังมือ5นิ้วกลับมาเลย
คุณหมอแต่อย่างนี้จะไปบอกว่าเธอไข่ตกหรือยังไปถามเขาอย่างนี้มันก็ใช่ไหมฮะ
นะครับเพราะนั้น มันก็ลำบากตรงนี้แหละนะครับว่าใครจะได้หรือไม่ได้แต่หนุ่มๆก็ไม่รู้วิธีการดูให้ดูอย่างนี้
เออ
ช่วงตอนไหนที่ใกล้ๆไข่ตกเนี่ยผู้หญิงจะหน้าตาเปล่งปลั่งหน้าตาเป็นประกายใสปิ้งเลยถ้าช่วงไหนใกล้ๆจะมีรอบเดือนสิวจะเริ่มขึ้นตอนนั้นอย่าไปยุ่ง นะอันนั่นก็คือเรื่องทางสรีระและทางร่างกายแต่เราเป็นผู้ชายนะครับ ถ้าชอบผู้หญิงเดินไปบอกเลยไม่มีอะไรเสียเลยนอกจากเสียน้ำลายไปบ้างเล็กน้อย นะ รักเขาชอบเขาต้องไปบอกเขาถ้ารักเขาชอบเขาแล้วไม่ไปบอกเขาแล้วเขาจะรู้ได้อย่างไร นะครับและถ้าเกิดว่าเราไม่ยอมไปบอกเขาอยู่ดีๆเกิดมีไอ้หนุ่มคนมันแซงทางโค้งมาบอกทุกวันเลยแห้ว นะครับไม่สมหวังเด็ดขาดนะครับน้องต้องจำไว้เวลาที่สมมุติเราเป็นผู้ชายเราไปชอบผู้หญิงเนี่ยเราบอกเขาว่าเราชอบเขาเรารักเขาถ้าเกิดเราได้สมหวังก็โอเคได้ถ้าไม่ได้ก็เสมอตัวจริงไหมครับ เหมือนเดิมไม่มีแฟนเหมือนเดิมอ่ะ นะเนี่ยผู้ชายเราต้องจำเอาไว้เวลาไปจีบสาวถ้าจีบไม่ได้เนี่ยมันไม่ใช่เสีย
ครับ
มันจะไม่เสียอะไรยังไม่ได้เลย
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดคนนี้ไม่ได้เราก็ถือเป็นบทเรียนว่าวิธีการแบบนี้น่าจะใช้ไม่ได้หาวิธีใหม่ จีบสาวคนต่อไปจีบสาวคนต่อไปไม่สำเร็จก็จีบสาวคนที่3คนที่3ไม่สำเร็จก็คนที่4คนที่4ไม่สำเร็จก็คนที่
อืม
5ไม่สำเร็จก็จีบมันไปเรื่อยๆจีบไปจีบมาไม่มีใครให้จีบก็จีบตัวเอง
อืม <laughs> ได้ด้วยนะคุณหมอ
ก็คืออยู่คนเดียวเป็นโสดอย่างมีความสุขนะครับต้องจำไว้ว่าถึงเป็นหนุ่มเป็นสาวเนี่ยถึงจะไม่มีแฟนไม่ต้องรีบร้อนถึงเวลานะมันมาเป็นกุลุตเลย
อ๋อ ครับ
นะครับบางทีถึงเวลาเนี่ยเกิดไปมีไปแล้วพอตอนหลังมาเจอคนใหม่รู้อย่างนี้ยังไม่มีสักก็ดี
โอ้อย่างนั้นด้วย
เพราะฉะนั้นดูนานๆไม่ต้องรีบร้อนแต่ชอบเขาไปบอกเขาเลยน้อง
ครับ